สวัสดีครับพี่หมีจากช่องหมีอ้วนดูดวงธาตุไฟวันนี้ ราศีเมษราศีสิงห์และก็ราศีธนู กับแฟนเก่าเราทั้งคู่จะจบขาดไหมเรามาฟังคำนายดวงความรักของชาวธาตุไฟกันได้เลยครับว่าดวงความรักของคุณกับแฟนคนนี้ และแฟนเก่าคนนี้แล้วเนี่ยจะเป็นยังไงต่อไปนะครับเราทั้งคู่จะจบกันขาดหรือเปล่ามาฟังคำนายกันได้เลยครับผมจะเปิดหมด3เซตนะครับเซต3ใบเป็นคำถามแบบแรนดอมเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นที่เซตแรกเลยนะครับว่าดวงความรักของชาวธาตุไฟจะเป็นยังไงบ้าง กับเรื่องของคนเก่าแฟนเก่าคนรักเก่านะครับจะเป็นยังไงจะมีการพัฒนาต่อไหมหรือเราทั้งคู่จะจบขาดกันหรือเปล่ามาเริ่มต้นที่เซตที่1เลยครับว่าดวงความรักเป็นยังไงบ้างนะครับประเด็นเซตนี้เองนะครับผมบอกเลยว่ากับความรักครั้งเก่าเนี่ยถ้าถามผมนะเวลานี้เองเนี่ยผมบอกเลยว่าผมไม่แนะนำให้ชาวธาตุไฟเนี่ยกลับไปคบกับคนเก่านะครับเพราะคนคนนี้เป็นคนที่ไม่น่าไว้ใจสำหรับคุณอยู่แล้วสำหรับความรักครั้งเดิมนะครับผมบอกเลยว่ากับเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับหรือว่ากับคนคนเดิมนี้เองเนี่ยผมบอกเลยว่าเขาเป็นคนที่ไม่น่าไว้ใจสำหรับคุณและรวมถึงเขาเป็นคนที่เปิดรับอะไรใหม่ๆณเวลานี้นะครับเป็นคนที่เปิดรับอะไรใหม่ๆกับเรื่องของแฟนใหม่เปิดรับอะไรใหม่ๆกับเรื่องของคนคุยใหม่นะครับรวมถึงคนในความสัมพันธ์ที่ซ้อนนะครับก่อนหน้านั้นอีกนะครับผมบอกเลยว่าอันนี้อาจจะสร้างความหนักใจให้กับคุณนะครับกับเรื่องของเราทั้งคู่นะครับจบกันแล้วหรือยังนะครับหรือว่าจบกันขาดไหมผมบอกเลยว่ายังจบไม่ขาดนะครับแต่ถามว่าณเวลานี้คุณทำอะไรอยู่คุณกำลังมองเขาอยู่นะครับว่าเขาทำยังไงบ้างเขามีมุมมองยังไงเขากลับไปคบกับใครเขาใช้ชีวิตแบบไหนนะครับผมบอกเลยว่าอันนี้ส่องได้ครับแต่ถามว่าถ้าแนะนำให้กลับไปคบไหมหรือว่าเราทั้งคู่ควรที่จะไปต่อกันไหมเชิงความสัมพันธ์ระยะไกลผมบอกเลยว่าผมไม่แนะนำนะครับแม้ใจเราเองก็ตั้งเป้าหมายไว้กับเขาว่าอยากสร้างชีวิตคู่อยากสร้างครอบครัวกับเขาก็ตามแต่ผมบอกเลยว่าคนคนนี้เป็นคนที่ไม่น่าไว้ใจสำหรับคุณแบบ 100% เลยทีเดียวนะครับเรื่องที่2ครับเป็นไงบ้างนะครับกับแฟนเก่าเราทั้งคู่จบกันขาดไหมนะครับประเด็นนี้เองนะครับผมบอกเลยว่าทั้งคู่นะครับยังจบกันไม่ขาดนะครับยังคอยตามติดยังคอยตามดูยังคอยตามส่องกันอยู่นะครับยังปรารถนาลึกๆอยู่นะครับว่าถ้ามีโอกาสในวันข้างหน้าเนี่ยอาจจะหมายถึงการกลับมาคบกันการกลับมารักกันนะครับหรือว่าการกลับมาคุกคีเป็นความสัมพันธ์แบบเดิมๆอีกครั้งแต่ผมบอกเลยว่ามันเป็นไปได้ยากมากๆนะครับเพราะต่างคนต่างเริ่มต้นใหม่แล้วต่างคนต่างมีแฟนใหม่มีความรักครั้งใหม่มีคนใหม่ๆเข้ามาในชีวิตนะครับและไม่อยากจะกลับไปหนักใจในรูปแบบเดิมๆสำหรับความสัมพันธ์เดิมอีกแล้วนะครับผมบอกเลยว่าตอนที่คุณคบกับเขาเนี่ยคุณรู้สึกว่าคุณเคว้งคว้างนะครับเดินต่อไม่ไหวนะครับรวมถึงภาวะความสัมพันธ์เนี่ยอาจจะเหนื่อยใจมากๆเลยทำให้คุณรู้สึกว่าไม่มีใครที่จะตอบโจทย์ให้กับคุณได้อีกแล้วนะครับตอนที่คบกันกับเขาอยู่แต่ผมบอกเลยว่าณเวลานี้ที่ชาวธาตุไฟเดินออกมาจากความสัมพันธ์เดิมแล้วเนี่ยผมบอกเลยว่ามีโลกกว้างอีกหลายๆใบเลยครับที่ให้คุณพร้อมที่จะไปเรียนรู้นะครับและความสัมพันธ์เดิมในครั้งนี้คุณอาจจะไม่ได้มองว่าอยากจะกลับไปอีกแล้วนะครับผมว่าในความสัมพันธ์เดิมในครั้งนี้ควรจะตัดและควรจะจบได้แล้วนะครับเรื่องสุดท้ายนะครับเป็นไงบ้างกับแฟนเก่านะครับเราทั้งคู่จะจบขาดกันไหมนะครับของชาวธาตุไฟนะครับราศีเมษราศีสิงห์และก็ราศีธนูในเซตสุดท้ายนี้นะครับอย่างผมบอกไปนะครับว่าสุดท้ายแล้วมันก็คือการไปไม่รอดนะครับซึ่งความสัมพันธ์ระยะไกล นะครับความรักระยะไกล ความสัมพันธ์ระยะไกล คู่รักระยะไกลเนี่ยไม่ปรากฏกับเรื่องนี้เลยนะครับผมบอกเลยว่าเป็นมิตรภาพที่ดีเท่านั้นเอง เป็นพี่เป็นน้อง เป็นเพื่อนร่วมงาน เป็นมิตรภาพที่ดีนะครับเป็นเพื่อนที่ใกล้ชิดหรือว่ากลับมาร่วมงานกันได้ แต่ถามว่าถ้ากลับมาเป็นแฟนหรือเป็นความรักเนี่ยผมบอกเลยว่าเป็นไปไม่ได้อย่างจริงจังเลยนะครับกับแฟนเก่านะครับเราทั้งคู่จบกันขาดไหมผมบอกเลยว่ามันต้องจบขาดในสักวันหนึ่งอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าพยายามกลับมากันหลายครั้ง พยายามจะกลับมา return พยายามจะกลับมาคุยกันหลายครั้งแต่สุดท้ายมันก็ไปไม่รอดอยู่ดีนะครับผมว่ามิตรภาพที่สำคัญที่สุดกับเรื่องของแฟนเก่าคนนี้นะครับคือเพื่อนพี่น้องนะครับคือคนรู้จักนะครับคือคนที่ร่วมงานกันได้ คนที่รู้จักกันเชิงครอบครัวได้ แต่ถามว่าเป็นแฟนและเป็นความรักไม่ได้นะครับ